สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ของเรากันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เจ้ขอแนะนำ เจ็ด อนิเมะ Netflix น่าดูแห่งปี สองพันยี่สิบสอง ใครสายอนิเมะไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียว จะมีเรื่องอะไรน่าดูกันบ้างนั้น เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ อันดับที่หนึ่ง Revision ไซบอร์กสายพันธุ์ใหม่ เป็นเรื่องราวของไดสุเกะ เด็กหนุ่มที่เคยได้รับการช่วยเหลือจากเด็กสาวปริศนาผู้มาจากอนาคต เธอบอกไดสุเกะว่าเขามีโชคชะตาที่ต้องคอยปกป้องทุกคนจากอันตราย หลังจากนั้นเขาจึงพยายามฝึกฝนตนเองและคอยคุ้มครองเพื่อนๆเรื่อยมา ถึงแม้ทุกคนจะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระก็ตาม แต่แล้ววันหนึ่งพวกสัตว์ประหลาดมีเลือดเนื้อที่ดูคล้ายกับหุ่นยนต์ก็ได้ข้ามเวลามาจากอนาคตและเข้าทำร้ายมนุษย์โลก ไดสุเกะจึงเข้าร่วมการต่อสู้นี้พร้อมกับเด็กสาวปริศนาคนนั้น สามารถรับชมการได้ที่ Revision ไซบอร์กสายพันธุ์ใหม่ อันดับที่สอง หัตถ์ศาสตราผ่าโลกันตร์ เป็นเรื่องราวของกายเด็กกำพร้าที่ถูกช่างตีดาบอย่างอามอนเก็บมาจากศพหญิงสาวกลางป่าใหญ่ เขาได้รับการถ่ายทอดวิชาการตีดาบและได้กลายเป็นผู้สืบทอดของอามอน แต่แล้ววันหนึ่งในระหว่างที่กำลังฝึกวิชา ก็ได้เกิดอุบัติเหตุที่ทำให้เด็กหนุ่มต้องสูญเสียแขนขวาไป อามอนจึงนำดาบปีศาจชิริวมาสร้างแขนใหม่ให้กับกาย ทำให้เขาหลอมรวมกับดาบเล่มนั้นจนเป็นหนึ่งเดียวกัน และเขาสามารถดัดแปลงดาบเป็นอาวุธรูปแบบต่างๆได้ดั่งใจ จึงตัดสินใจใช้ความสามารถนี้ในการกำจัดเหล่าปีศาจร้ายที่คุกคามโลก สามารถรับชมกันได้ในหัตถ์ศาสตราผ่าโลกันตร์ อันดับที่สาม พ่อบ้านสุดเก๋า เป็นเรื่องราวของทัตสึยากูซ่าขาโหดระดับตำนานที่ทุกคนต่างหวาดกลัว เพราะไม่ว่าเขาจะเจอกับคู่ต่อสู้คนไหนก็สามารถเอาชนะได้ทุกครั้ง แต่แล้ววันหนึ่งเขากลับวางมือจากวงการยากูซ่าและผันตัวมาเป็นพ่อบ้านสุดเนียบเพื่อปกป้องดูแลภรรยาสุดที่รักของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำความสะอาดบ้านหรือการทำอาหาร ทัตสึสามารถทำได้อย่างไรที่ตีและไม่ทิ้งลายยากูซ่า แต่นั้นก็ยังมีเรื่องวุ่นวุ่นตามมาไม่รู้จบ ซึ่งชีวิตของพ่อบ้านสุดเก๋าคนนี้จะเป็นอย่างไร สามารถรับชมกันได้ในพ่อบ้านสุดเก๋า อันดับที่สี่ เซียนสาวกำราบเกมรัก เป็นเรื่องราวของยากุจิฮารุโอะ เด็กชายผู้ไม่สนใจเรื่องการเรียนและเอาเวลาไปทุ่มให้กับการเล่นเกมตู้ จนมั่นใจว่าตัวเองเก่งกาจเหนือใคร จนวันหนึ่งเขาได้เล่นเกมแพ้ถึง สามสิบ ตารวดให้กับโอโนะอากิระ เด็กหญิงจากตระกูลร่ำรวยที่มักจะหนีออกมาสิงอยู่ที่ร้านเกมเป็นประจำ จนมีทักษะการเล่นเกมขั้นสูง ทำให้ในช่วงแรกพวกเขามักจะทะเลาะกันบ่อยครั้ง จากนั้นก็ค่อยๆเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะต้องแยกย้ายกันไปเพราะอากิระต้องไปต่างประเทศ และเมื่อเธอกลับมาอีกครั้ง ก็พบว่าฮารุโอะกำลังสนิทสนมกับเด็กสาวอีกคน เรื่องราวของชาวติดเกมที่มีความรักเป็นเดิมพันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สามารถรับชมกันได้ในเซียนสาวกำราบเกมรัก อันดับที่ ห้า อาจินคนไม่รู้จักตาย เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ต้องกลายเป็นมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่สามารถฟื้นคืนจากความตาย พวกเขาไร้ซึ่งที่ยืนในสังคม ทั้งยังถูกรัฐบาลญี่ปุ่นจับตัวไปทดลองเพื่อทำการวิจัยอาวุธต่างๆ วันหนึ่งชีวิตอันธรรมดาของนากาอิเคก็ต้องเปลี่ยนไป เมื่อเขาที่ควรจะเสียชีวิตจากการถูกรถชนกลับฟื้นคืนชีพขึ้นท่ามกลางเมืองใหญ่ จากนั้นจึงถูกทางรัฐบาลนำตัวไปยังสถานีวิจัย จนกระทั่งเขาได้รับการช่วยเหลือจากซาโตะ หนึ่งในอาจินรุ่นแรกๆที่หนีพ้นเงื้อมมือของรัฐบาลและยังวางแผนที่จะล้างแค้นมนุษย์อีกด้วย ซึ่งสุดท้ายแล้วเคจะทำอย่างไรกับชีวิตต่อไป สามารถรับชมกันได้ในอาจินคนไม่รู้จักตาย อันดับที่ หก นักบินมังกรฮิโซเนะกับมาโซตัน เป็นเรื่องราวของอามาคาสึฮิโซเนะนักบินน้องใหม่ของฐานทัพอากาศยานของกองกำลังป้องกันตัวเองของญี่ปุ่น วันหนึ่งฮิโซเนะได้รับมอบหมายให้ไปยังโรงเก็บมังกรหมายเลขแปด เมื่อเขาไปถึงที่นั่น เขากลับถูกมังกรตัวหนึ่งกลืนเข้าไปก่อนจะคายออกมา และได้กลายเป็นนักบินมังกร ซึ่งมังกรตัวนั้นก็คือมังกรในตำนานที่ชื่อมาโซตันนั่นเอง พวกเขาทั้งคู่จะพาโลกนี้ไปในทิศทางใด สามารถรับชมได้ในนักบินมังกรฮิโซเนะกับมาโซตัน อันดับที่ เจ็ด ดาบพิฆาตอสูร ภาคย่านเริงรมย์ เป็นเรื่องราวการต่อสู้ของคามาโดะทันจิโร่เด็กหนุ่มผู้สูญเสียครอบครัวไป เพราะการบุกโจมตีของอสูรจนเหลือเพียงคามาโดเนซึโกะ น้องสาวที่รอดชีวิตแต่ก็กลายเป็นอสูรไป และได้เข้าร่วมกับหน่วยพิฆาตอสูรเพื่อต่อกรกับเหล่าอสูร โดยมีเป้าหมายคือการแก้แค้นเหล่าอสูรทั้งหมด สามารถรับชมกันได้ในดาบพิฆาตอสูรภาคย่านเริงรมย์ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ เจ็ด อนิเมะ Netflix น่าดูแห่งปี สองพันยี่สิบสอง เป็นยังไงกันบ้าง ชอบกันไหม ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อี พี หน้าเจจะมาแนะนำเรื่องอะไร โปรดรอติดตามรอรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เจต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ สวัสดีจ้า